สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้ก็มาตามต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมกับพ่อชนินเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อชนินครับ ว่าว่าหัน เลขสามตัวเพิ่นก็ อ่าหลุดไปครับพี่น้องเนาะเพราะว่า เลขเด่นเพิ่นหลุดครับผม เพิ่นได้ศูนย์กับสองครับจริงๆตัวกลางจะเป็นหนึ่งได้ครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ อ่าเอามาปานใดครับผมเพิ่นสิตัดออกตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะเลขเด่นของเพิ่น ครับเอากะมีเขามีหลุดเป็นธรรมดาครับผมสำหรับพ่อชนินก็ถือว่าเดินดีได้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือว่าเลขสามตัวตรงโต๊ดครับ สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ไปรับชมน้ำกันครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผมครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อชนินครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ อ่าเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาพ่อครับผม ครับ เสียดายตัวกลางมันมาครับผมงวดนี้
ครับมันมาตัวกลางนะครับ
ครับ ครับผม ตัวกลางศูนย์หนึ่งสองครับ
ครับงวดนี้ งวดนี้สามตัวตรงโต๊ะนี้ทำไม่ทันนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรพ่อครับผม
ครับงวดนี้ให้สองตัวก่อนนะครับเพราะว่า ผมทำไม่ทันนะครับ
ครับพ่อ
พอดีงานมันยุ่งนะครับ
ครับผม วันนี้อยู่ที่ทำงานหรือว่าที่บ้านพ่อนี่
อ๋ออยู่บ้านครับไปส่งหลานเพิ่งจะกลับมาเนี่ยครับ
ออกดึกมากหรือพ่อ
ครับใช่ครับแล้วก
อ๋อยังไม่ได้นอน
็ ส่งหลานไปโรงเรียนนะครับ
ครับผม
ครับเพิ่งจะกลับถึงบ้านเนี่ยครับ
ครับ ต่อเลยพ่อวันนี้สู้ต่อครับผม ครับ
<laughs> ครับ เด่นเด่นงวดนี้ก็หนึ่งกับเก้านะครับ
หนึ่งกับเก้าครับผม
ครับ แล้วก็ จับคู่ก็ สองหนึ่งสี่หนึ่ง
สองหนึ่งสี่หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
สองเก้าสี่เก้า
สองเก้าสี่เก้า
หกเก้าศูนย์เก้าครับ
หกเก้าศูนย์เก้า
ครับ
ครับผม
ส่วนเลขเลขติดบนก็ศูนย์หนึ่งสามสี่ครับ
เลขติดบนศูนย์หนึ่งสามสี่
ครับวันนี้ชนกันที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับชนกันที่หนึ่งเยอะเลยครับวันนี้
ชนกันที่หนึ่ง
ก็ ครับผมก็จะเน้นให้สี่ชุดเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งครับผม
ครับ
ชนกันที่หนึ่งครับ เลขติดบนก็ มาดีเหมือนกันนะพ่อนี่เนาะช่วงนี้
ครับมาดีครับ
ศูนย์หนึ่งสามสี่
ครับ
ครับ
เลขติดบนมันมีมันมีอีกสองสูตรมันมีสามตัวนั้นก็มาทุกงวดนะครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าผมต้อง ผมต้องอาศัย เลขติดบน ทุกสูตรนะครับที่ว่ามันมามาตัดไอ้เลขสามตัวตรงโต๊ะนะครับ
ครับพ่อ
ครับ แต่แต่ถ้าเอามาตัดสองตัวมันมันจะหลุดนะครับ
ครับ
เพราะว่า บางสูตรมันไปหลักร้อยบางสูตรมันไปหลักสิบหลักหน่วยอะไรประมาณเนี่ยครับแต่มันเข้านะครับ
อืม ครับผม
ครับแต่มันจะแยกกันไปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแบบเนี้ย
ครับ ตอนนี้ส่วนตัวพ่อถ้าเป็นเลขสามตัวนี้ ติดหนึ่งนี่จะเป็น ชุดยังไงบ้างพ่อนี่ ถ้าดึงมา
เลขสามตัวเลยครับ
ครับ ถ้าถ้าผสมสูตรที่สามไปด้วย
คือ มันยังไม่มีข้อมูลนะครับเพราะว่าครับเพราะว่ามันทำยังไม่ทันนะครับ
อ๋อครับผม ครับ
ครับมันต้องดูข้อมูลก่อนนะครับ
เอาเก้ามาเชียร์ก็ จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ ครับ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผมครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อ่าชุดสามตัวตรงโต๊ดครับผม งวดนี้พอ อ่างานยุ่งครับผมเพิ่นเฮ็ดบ่ทันเด้อครับผมครับเพิ่นเฮ็ดบ่ทันครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่าเพิ่นก็ฝากมาว่าเลข งวดนี้ เด่นไปที่หนึ่งครับผมเพราะว่าชนกัน ชนกันหลายสูตรอยู่ครับผมครับเด่นหนึ่งครับ เพิ่นก็มีตัวเด่นบนเด้อครับผมเด่นบนกันล่างเนี่ยแหละครับพี่น้องหนึ่งกับเก้าเน้นไปที่หนึ่งครับ ชุดสองตัวบนครับ สองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งครับผม เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองเก้าสี่เก้าหกเก้าและ ศูนย์เก้าครับผม ครับ ตัวเน้นก็จะมีสองหนึ่งสี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งและ แปดหนึ่งครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือศูนย์หนึ่งด้วยครับพี่น้องครับเน้นห้าคู่ครับ สองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งและศูนย์หนึ่ง ครับเลขติดบนครับต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเลขติดบนต้องมีให้เห็นครับว่าหันรู้สึกว่าจะเข้าอ่า เก้ากับหนึ่งเป็นคู่ทางนะครับพี่น้องเก้ากับหนึ่งเป็นคู่ทางครับ งวดนี้ได้ศูนย์หนึ่งสามสี่ครับผมศูนย์หนึ่งสามสี่ติดบนต้องมีให้เห็นครับผม ครับเพิ่นกะเด่นไปที่ หนึ่งครับพี่น้องเนาะเด่นไปที่หนึ่งครับ นี่แหละครับผมแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับ ก็ ร่วมเซียนกะลงไปแล้วได้ครับพี่น้องร่วมเซียนไม่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีพ่อกระนวล ครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเลขคนภูเขาพี่ประกายครับเซียนกระทุ่มแบนพี่พร ครับอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะอาจารย์ผู้สิครับผมก็ลงไปแล้วอาจารย์เอกครับผมอาจารย์เอกก็ถือว่าเดินดีต่อเนื่องได้ครับพี่น้องเลขอาจารย์เอกครับ เอา ก็เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับสู่กันต่อตามกันต่อเช่นเคยแล้วครับพี่น้อง ครับอย่าเผลออย่าพลาดครับผมแนวทางตัวเลข อ่า ที่นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับสิบเก้ากรกฎาคมหกสิบเจ็ด โชคหมาน อ่าโชคดีร่ำรวยไปน้ำกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาครับผม ครับแนวทางตัวเลข ที่นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับตั้งแต่ เมื่อวัน หลังเลขออกพุ่นละครับผมบ่ว่าจะเป็น เลขธูปผมพระพิฆเนศครับผมก็จุดได้หกศูนย์สี่เด้อครับพี่น้องจุดได้หกศูนย์สี่ครับตัดเลนก็จะมีหกศูนย์ หกสี่ แล้วก็ ศูนย์สี่นี่แหละครับพี่น้อง ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ